ดีใจไม่ได้ครับ
เฮ้ยใครอะ
โอ้โห
กูไง
แบทแมน
เทเทยัง
เดี๋ยวยัง
เทเทยัง
เฮ้ยไอเทเลย เดี๋ยวเราไปกินที่นี่ก็ได้
กินอะไรอ่ะ
โต๊ะจีนน่ะ
ก็กูรู้ไงว่ามีโต๊ะจีนไงก็ไปกินไง
มึงไม่ต้องรีบเอาไก่มากินตอนนี้ มึงเอาไก่มาไหมอ่ะ
เฮ้ยบ้าไก่ไหนเล่าไม่มี
เหรอ
ไม่มี
แหม ขาหมูเว้ย
พูดไปไม่ใช่ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
โอ้โหมึงใส่อะไรของมึงวะ
นี่แต่งตัวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวไง
อ๋อเวลาลำเงี้ยแปลกๆใช่ป่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าว
จะได้ลงโค้งลงคลิปอะไรเงี้ย
ไอรอนแมนนี่หว่า
เฮ้ย
กูไปดูเรื่องไหนมาเนี่ย
ไอรอนแมนที่ไหนเล่า
อะไรอ่ะ
ไอ้
อะไรเดอะบอล
อะไรวะแบทแมน
นักสู้พันข้าวเหนียว
ไม่ได้ดูผู้ชายไม่ตะพด ช่องเจ็ดไม่เคยดูเหรอ
ไม่ดูเลย
นี่ขอบใจมากนะเพื่อนที่มาแต่เช้าเลยวันนี้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะมาขอสุนันที่จากองค์จักรพรรดิไตรภพแล้วถ้าเกิดว่าขอได้ก็จะจัดงานแต่งเลย
อ่า
และที่ให้ไปนิมนต์พระมา
นิมนต์พระ
เก้ารูป
9 รูปได้แล้ว
เออได้ครบเลยเก้ารูปเลยใช่ไหม
ได้มาไม่ครบ9 รูป
ตามมากี่องค์
4 องค์
นี่โอ้โห เอามาสวดงานอะไรของมึงเนี่ย
ก็ได้มาแค่นี้4 องค์
เขาไม่นิยมกัน
อีก5 องค์มาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เพราะเป็นอัมพาต
เฮ้ยก็ไปวัดอื่นดิ
วัดอื่นเหมือนกันพร้อมใจกันเป็นเลย
รอ เข็มขัดรัดสูงก็ได้
เออไปก็ไปเว้ยรีบไปเถอะ
ทำไม
ว่ารีบไปเถอะ
เออแล้ว
เข้าเมืองดีกว่า
อ่ามโหรีอ่ะ
ยังไงเป็นเรื่องแล้วไง ออสเก็บของออสเก็บของ
พนักงานเร็วครับเก็บของด้วยครับเร็วปิด